นั่นนะผมยก <laughs> โอ้ดิเชตโอ้ โอ้ไม่นะ <laughs> อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้โยครับสวัสดีชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารที่ใช้ออกซิเจนหายใจยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ma Du Se Gaming และนี่คือ Grand Theft Auto V เอาละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่วงโนบิตะพารีวิวนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็วันนี้นะพี่มีของแปลกมารีวิวนะทุกคนก็ไม่ใช่ของแปลกหรอกฮะมันก็มีให้เห็นทั่วไปนะฮะ ประมาณนั้นนะแต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ย เราจะเห็นได้ก็ต้องเมื่อเราขับรถคว่ำนะฮะอะไรประมาณนี้นะทุกคนขับรถคว่ำแขนหักขาหักอะไรนี้ฮะหรือกระดูกสันหลังแตกอะไรงี้นะทุกคนถึงจะสามารถนะผมขี่รถคันนี้ได้นะผมมันก็คือวีลแชร์นะฮะ <laughs> เขาเรียกรถเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าจะเรียกรถอะนะทุกคน นี่นะปกติเราเป็นเด็กแว้นนะเดี๋ยววันนี้เรามาเป็นผู้ป่วยกันบ้างนะทุกคนโอเคนี่เลยนะฮะโอ้ว้าว ไปกันฮะทีนี้ <laughs> วีลแชร์โคตรแรงทุกคนดูสิ <laughs> โอ้โหแม่นี่เป็นโตเกียวดริฟต์กันเลยทีเดียวนะฮะ ไปเว้ย เดี๋ยวจะพาทุกคนนะผมเอาวีลแชร์คันนี้นะฮะไปให้ช่างหลุยแต่งหน่อยแล้วกันนะผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ารถจะวิ่งได้ช้ามากเลยนะดูดิ น่าจะวิ่งได้แค่20นะฮะเดี๋ยวเราลืมเปิดรถนะผมแม่ทำไมพี่ชอบปิดรถวะเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยววีลแชร์คันนี้นะผมไปหาช่างหลุยโอ้ขับยากมากทุกคน โอ้ <laughs> วีลแชร์ยกล้อฮะเอาไว้ดิ ออกตัวบนยาง ออกตัว <laughs> โอ้ก็เท่เลยทุกคนแม่ยกล้อนะผม <laughs> เอาไว้เด้อเอาไว้เด้อโอ้ยตายแล้ว เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ตกวีลแชร์ครับผมแม่ มันติดหญ้าทุกคนได้อยู่นี่ไง เมื่อไหร่จะถึงอู่ช่างหลวยวะเนี่ย <laughs> แอน โอ้ขับยากมากทุกคน โหตั้งรถตรงๆแล้วนะแต่ว่าล้อมันยกอ่ะทุกคนพอล้อมันยกมันก็ลงข้างทางนะฮะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับผม ไหนฮะ เนะโอ้ล้ม โอ้ ถ้าเป็นรถดีขับแป๊บเดียวนะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันเป็นวีลแชร์ไง <laughs> จะยกอย่างเดียวเลยนะฮะแม่วีลแชร์สายยกนะ ขนาดพิการอยู่นะเนี่ย ยังสามารถยกล้อได้นะนี่ โอ้โห โอ้บ้าบอกคอแตกครับ หัวทิ่มกันเลยทีเดียวนะฮะ เฮ้หาช่างโหลย อ้าวช่างโหลยไปอยู่ไหนวะเนี่ย ช่างโหลยครับลุงโหลยลุงโหลยอยู่หรือเปล่า ว่าไงโนบิตะมีอะไรอย่างนั้นเหรือมาหาฉันวันนี้หายหน้าหายตาไปนานเลยดิแกเนี่ยฮะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรรีวิวครับลุงหลอยครับก็เลยไม่ได้มาหาครับ วันนี้ผมอยากให้ลุงหลอยอะแต่งวีลแชร์ให้ผมหน่อยครับใส่เครื่องยนต์นะครับแล้วก็จูนแรงๆเลยครับลุงหลอยทำได้ไหม
เฮ้ยเรื่องแค่นี้สบายบือเดี๋ยวจัดการให้ไม่เกิน1 นาที รอแป๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้วีลแชร์เจ้าโดมิตะแล้วผมก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แม่ทำไปได้เลยทุกคน โอ้โห วีลแชร์ใส่เครื่องยนต์นะผมสองสูบซะด้วยนะแล้วก็มีท่อแต่งด้วยนะโอ้เป็นปลายไทเทซะด้วยนะทุกคน โอเคอ่ะเดี๋ยว เรามาใส่เสียงให้วีลแชร์ด้วยแล้วกันนะทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ใส่เครื่องยนต์แล้วมันก็ต้องมีเสียงหรือเปล่า กี่ฮะแล้วก็ใส่ engine 4ไปนะทุกคนแม่พี่ว่าน่าจะแรงเลยนะเนี่ย <coughs> ขออภัยฮะเดี๋ยวเรานะผมใส่เทอร์โบไปด้วยแล้วกันนะทุกคนนี่นะฮะไฟคงไม่ต้องใส่เหรอ โอเคนะเดี๋ยวเรามาปลดล็อกความเร็วครับผมทีนี้ใส่ไปเลยนะ1 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาปลดเสียงด้วยนะเดี๋ยวเราใส่เป็นเสียง4วาล์วแล้วกันนะทุกคน เสียง4วาล์วเป็นนี่นะเว็บ125ช็อปนะโอเค พี่ว่าน่าจะแรงนะผมทีนี้เยี่ยมโอเคอ่ะโนบิตะเรียบร้อยแล้วเรารถแกนะเอาไปซิ่งได้เลยไอ้หนู
ขอบคุณมากๆเลยครับลุงหลอยเดี๋ยวตังค์ให้พ่อมาจ่ายนะครับเหมือนเดิม
โอเคโอเคเอาไปแว้นได้เลยไอ้หนู
รับทราบครับลุงหลอยงั้นผมไปแล้วนะครับ
โอเคทุกคนปะเดี๋ยวเราก็เอาวีลแชร์เราไปแว้นนะผมทีนี้ฟังเสียงทุกคนเน่ <laughs> แม่วีลแชร์สีวาวทุกคน <laughs> เอาฮะหลังจากลุงหลวยแต่งให้แล้วนะทุกคนมาดูว่าจะแรงขนาดไหนนะโอ้โหมีเสียงโบด้วยนะทุกคน ดูดิดูดิโอ้โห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 จะยกอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคน เอาเรื่องครับผมเอาเรื่อง โอ้ เอาผมเบิร์นยางหน่อยละกันเอารอบเอารอบ โอ้โหโคตรเท่ครับผม ไปแล้วผมโอ้โหยกครับผมยกยกยกแรงมากทุกคนเกือบ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วผมโอ้ โอ้หมุนริ้วๆฮะ แรงจริงครับผม แล้วบังคับรถยากด้วยไงประเด็น ซิ่งครับผม โอ้ซิ่งจริงครับผมแม่วีลแชร์บ้าบออะไรไม่ได้วิ่งเกือบ200นั่น โอ้ตั้งหลักรถก่อนนะผม คือแรงมากครับผม อันนี้เราเรียกรถได้เปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้ยบังคับยากมากทุกคนคือล้อมันสั้นไงทุกคนมันก็เลยแบบหมุนง่ายหน่อยเนี่ยอันนี้ โอ้โหโอ้โหเสียหลักครับผมแม่ถ้าเราไปแข่งกับทรงเชงนี้ทุกคนคิดว่าไงเนี่ย <laughs> เราจะไหวปะ <laughs> แต่ว่าพี่คิดอะไรหนุกๆออกแล้วทุกคนเอาวีลแชร์มาแข่งกับวีลแชร์ได้ปะวะ เนาะ เดี๋ยวลองนะผมทุกคนไปเดี๋ยวเราไปสนามแข่งกันแล้วกันนะผมแต่ว่า เราจะไปถึงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> คือแม่งขับยากมากทุกคนดูดิโอ้โห หมุนริ้วๆเลยนะวีลแชร์ เดี๋ยวสำหรับใครนะผมอยากได้วีลแชร์คันนี้ไปเล่นนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้แล้วกันนะผมตามนั้นนะครับเผื่อน้องๆหาไม่เจอนะผมวีลแชร์คันนี้ แจกฟรีนะผมในเว็บ GTA 5 เลยนะฮะ โอ้เบรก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  เบรก โอ้เบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะผมแม่ วีลแชร์ไม่มีเบรกนะฮะต้องใช้มือเบรกเอานะโอ้โห มือเจ้าโนบิตะนี่สุดยอดมากๆเลยนะ <laughs> ดูนะทุกคนอันนี้มันใช้มือเข็นนะทุกคน มือโนบิตะนี่กี่แรงม้าวะเนี่ย <laughs> หูสับโดด แต่ยกอย่างเดียวเลยนะ ทำไมฮะ แม่รู้สึกว่าใช้ชีวิตลำบากขึ้นยังไงไม่รู้นะ อะไรครับเนี่ย แม่ง ชนจนระเบิดนะผม เป็นไงล่ะมึงเจอวิวแชร์แต่ง <laughs> ถึกทนนางได้แรงด้วยไงประเด็นเนี่ย ไปฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะผมเราก็ได้เวลาเอาวิวแชร์มาแข่งกันแล้วนะผม <laughs> ทุกคนมันใช่เหรอวะเอาวิวแชร์มาแข่งกันเนี่ยนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปอะไรเขานะทุกคนแบบผู้พิการนะผมก็คือเอามาเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะ <laughs> ยังมีดราม่ากันนะผม มันก็คือม็อดนะเนาะ เอามาเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจัดระเบียบให้พวกนี้หน่อยนะฮะเพราะบางทีมันขึ้นรถไม่ได้นะมันขึ้นวีลแชร์ไม่ได้ เราต้องช่วยมันนะ โอเคอ่ะพร้อมนะผม อ่ะเดี๋ยวเราก็ขึ้นของเรานะผมทีนี้ เราแซนกันนะไป นี่ฮะ รู้สึกว่าจะมีแต่ของเรานะทุกคนที่เป็น4วาล์วนะฮะ <laughs> ที่มีเครื่องยนต์นะทุกคนอันอื่นไม่มีนะฮะนี่อุ้ยรู้สึกว่าคันนี้จะพร้อมแล้วนะ พร้อมที่จะจวดจ้าดแล้วนะผม <laughs> เจ๊ป้าคนนี้นะทุกคนนี่คึกคักจัดเลยโอเค ว่าแต่ว่าคู่แข่งเขาอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหของเราแรงจริงฮะ โอ้พี่เห็นแล้วทุกคน <laughs> อันนี้คือคู่แข่งเขาใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วพี่มาดิฟเล่นอะไรอยู่ตรงนี้เหรอพี่ไม่ไปแข่งรถเหรอพี่ <laughs> นี่นะโอ้โตเกียวดิฟนะผมยูฮู ยูฮู เอาอย่าบอกว่าตายเลย โอ้ยบ้ากามเอ้ยตายซะงั้นนะทุกคน คู่แข่งคนนั้นตายนะไม่เป็นไร โอ้ย ใจเย็นกันหน่อยครับ <laughs> ใจเย็นกันหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> เจ้าก็จะฟ้าวไร เอาละทุกคนไปเดี๋ยวเราก็ไปแข่งกันนะผมทีนี้เอาวีลแชร์มาแข่งกันแน่ออกแนวลำบากยังไงไม่รู้นะทุกคนเพราะว่ามันบังคับยากมากเลยนะขนาดเราบังคับยังยากอยู่เลย แล้ว NPC นะทุกคนทีนี้มันบังคับโอ้โหโคตรมึนเลยทุกคนแม่หงายท้องหงายไส้อย่างเดียวเลยนะฮะ และ NPC ก็ตายนะผมทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแข่งกันนะผมทีนี้วีลแชร์เวทวีลแชร์ยาฮูไปฮะนั่นนะผมยก โอ้ดิเจตโอ้ โอ้ไม่นะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะนั่น โอ้โคตรแรงเลยทุกคนวีลแชร์กันนั้นโอ้โหดิเจต โอ้เราเสียหลักอ่ะแม่ เอาละเอาละตั้งหลักไอเดียผม ไอ้ นี่ฮะโอ้โหสับโดดนะผมสับโดดเอ้าอย่าบอกว่าตาย โอ้ย โอ้ ทรหดมากทุกคนเอาเจ๊ป้านี่เป็นอะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราต้องช่วยเขานะผมไม่งั้นแม่งพลิกรถไม่ขึ้นนะทุกคนรถมันคว่ำเลยดูดิ ฮึบโอเคฮะเดินทางปลอดภัยนะพี่น้อง ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับคุณป้า ดูนะแม่ ก็ขับรถโหดเกิน ไปฮะ นี่ฮะวีลแชร์แต่งเรา อ๋อ เดี๋ยวพี่ลองเอาวีลแชร์ตัวนี้นะทุกคนลองโดดตรงนี้หน่อยวะจุดที่เราทำไว้อะโดดได้ปะวะ ตั้งหลักให้ตรงๆฮะ อึ๊บโอเคไปฮะทีนี้ เนี่ย เดี๋ยวเราไปโดดกันทุกคนไม่รู้ว่าโดดได้หรือเปล่านะโอ้ยบ้าเอ้ย จบเลยทุกคน โหเสียหลักว่ะ ไปดิ เอาแล้วครับผม
<laughs>
เอาทำไมมันงั้นไปวะ เอาแล้ววีลแชร์เราหายไปไหนเนี่ย แม่ยังไม่ได้เหินเลยเนี่ย ตกวีลแชร์ก่อน เดี๋ยวเรามาช่วยคนนี้หน่อยแล้วกันนะผม รู้สึกว่าเขาจะพลิกตัวไม่ได้อึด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  แบะ เอาหัวทิ่มแล้วผมทีนี้ อันนี้มาช่วยหรือมาซ้ำเติมวะเนี่ย อึ๊บ นั่นนะผมช่วยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะขอสเปคแบบนี้นะ ไม่รู้เขาเรียกมุมมองอะไรนะทุกคน ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ได้นะผม อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ สวิตช์ออกจากตรงนี้ นี่ครับผม นี่ เราจะดูตรงนี้ได้นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปแล้วทุกคน อุ้ย สูสี สูสี อะไรวะเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ ภาพโซโล่เหรอวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาเดี๋ยว คืออะไรวะ โอ้สุดยอดทุกคนแม่ ตั้งแต่ได้วีลแชร์มานี่คือเล่นสนุกขึ้นเลยแฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปท้าแข่งหน่อยแล้วกันนะผมเดี๋ยวจักรอบสองรอบนะฮะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาเจอคู่แข่งแล้วนะฮะ วีลแชร์กับวีลแชร์นะ เดี๋ยวเราแจมหน่อยแล้วกัน ไปฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยแรงมาก ไอ้บ้าเอ้ย